สวัสดีครับทุกคนวันนี้ วันหยุด ของครอบครัวเรานะ มากินข้าวนอกบ้าน แม่แหม่มก็มาด้วย คนใหม่ก็มาด้วย หยัดกันมากรถคันเดียว
เดี๋ยวแม่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะครับผม
เฮ้ยเงินตาแล้วให้หนานะ แย่แล้วก็สร้างเยอะ
ปากเพิ่นแบบ มันหาลงอะนะ
จบที่เตื้อจะก่อน
คนหลายขนาดเลย โอ้ย นี่หมองนั่งมานี่ นี่หมองนั่งที่บริเวณใหญ่ไปหมองใหม่มา
ร้านอื่น นี่บ่อนนั่งกันที่ร้านนะ
โอ้หมองริมของมีอะ โอ้คนเต็มเลย
น้ำมันหมดแล้ว
มุมไหนดี ให้เบิ่งส้มกัน ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ อาจังก็กินนม คนเต็มเลย นึกว่าสิบ่มีคนออกมานี่หลายพวก หลายเลย มาจากริมโค้งนี่ครับเป็นน้ำ แก่งกระเบานะครับ ตอนนี้มาแล้วส้มตำ หมูน้อยของพ่อมาแล้ว ไงลูก คนเยอะไหมคะ หนูกินนิ้วตัวเองด้วยลูก หนูกินนิ้วหนูมาเที่ยวลูก หนูกินนิ้วตัวเองด้วยลูก ไอ้เขาเล่นอยู่อย่างนี้เนี่ย เอา หนูมาเที่ยว ตอนนี้ปลาเผามาแล้ว ปลาส้มตำ ผัดมาแล้วยำมาแล้ว เหลือหมูเนาะ ยำมาแล้ว
นอนอยู่เด้อลูกเด้อยายอิ่มแล้วเด้อ
มาเลยทุกคนนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้กิน ที่แก่งกระเบา คนเยอะมาก
ข้าวเหนียวไปละ
เองครับ
บอกว่าจะ
กินยำไหนบ้างมันเป็นยังไง ตักค่อยๆ นะ
แซ่บ
ดูข้าวผัด จ้ำแจ่วอยู่ว่าอะไรนะ
หลาย มองเดียวกันเลย
เอาไปให้หมดปานเลย พ่อกินข้าวก่อนนะลูก พ่อกินข้าวก่อนนะ เล่นรอ เล่นรอลูก มาแล้ว น้องเรา โอ้ มาเลย
กินร้อนๆ อย่างเงี้ย
กินหมูนุ่มหน่อย ลองกินดูหมูนุ่มหน่อย ลองจิ้มแจ่วนะครับ มันไม่ใช่แบบเป็นเลี่ยนๆ มันๆ นะ นี่เกลือจังเลย
แม่คิดก่อน เราเกลือจนเรียนหาเกลือนะ
1,300 เอง
กินข้าวก่อนนะ
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับ หมดแล้ว อาจารย์ไปริมโขงไหมลูก
อาจารย์ง่วง ฮะ
ตอนนี้เราก็เดินทางไปขึ้นรถกัน ขนของพะรุงพะรังมากเลยนะครับตอนนี้ หนูก็มาเที่ยวต่อลูก หนูจะไปไหนเนี่ย
จะไปดูไป
ตาหนูก็จะหลับแล้วเนี่ย ตาหนูเนี่ยจะหลับแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่ แดดเข้าฮ่มอีก เดี๋ยวพี่ ฮ่ม ฮ่ม ฮ่มเลย
ไปซื้อดอกอันนั้นน่ะ เอา
ไม่ไม่
เอาเถอะ พาน
ได้เรามาลูกเอาพานน้อย
พานน้อยเหรอ
เอาบัตรเดิน
โอ้โห
ตอนยังมาห่มอีก มันแดดอีก คนเยอะมาก
ว่าถ่ายไปหาพี่เบียร์หน่อย ตามคุณเพื่อน
เสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะลูกนะ กลับบ้านเราดีกว่าลูก มันก็ง่วงนอนพอดีใช่ไหมลูก มากลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นวันหยุดวันครอบครัว พายายดอนมาเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังนำ วันนี้วันพ่อด้วยนะครับ ก็เป็นพ่อคนก็พาน้องกระจังมาเที่ยวด้วยนะครับผม
น้องกระจังพาพ่อมาเที่ยว
ก็จะมีทุกเดือน เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่แบบว่าเราไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็จะมีทุกเดือน
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมลูก ตรงนี้ถ่ายรูป
แล้วก็ทุกปีเราก็จะไปเที่ยวภูทับเบิกด้วยใช่ไหมลูก รอหนูโตกว่านี้ก่อนนะ ค่อยไปนะ เหลือจะ 4 ปี 5 ปีนะ
พอดีซื้อรถตู้ก่อน ซื้อเอาผาดก่อนนะ
โอเค ทุกคนก็เดินทางกลับบ้านวันนี้ก็ไก่ทอดก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็ขายแค่ข้าวปุ้นน้ำปลาร้านะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ